โอเคสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยก็ยังเป็นการแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชันหรือเหมือนเดิมครับ Haier Smart
เท่าไหร่
แต่ว่าใช้งานในระบบ iOS ดูบ้างเนาะทีนี้เนี่ยในคลิปที่แล้วเนี่ยยังมีหลายคนที่ยังพลาดอยู่เนาะในเรื่องของการไว การเปิด Wi-Fi นะครับ เพราะฉะนั้นจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
วี ไอ พี หมด
ก่อนที่จะเริ่มการใช้งานแอปพลิเคชัน หรือการจับคู่เนี่ยนะครับ จะต้องเข้ามาตั้งค่านะครับ แล้วก็ ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi router ของที่บ้านนะครับ หรือว่าของ ตัวที่ทำงานที่เราจะต้องทำการเชื่อมต่อกับตัวแอร์นั่นเอง กดเลือกไว้เลยนะครับ ตรงนี้อ่ะผมเลือกไปแล้ว สอง จี นะครับ ตัวนี้ Haier สอง จี รอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะให้มันเข้าใช้อยู่ อ่ะเรียบร้อย
ออเดอร์
แล้วก็ไปหน้าแอปพลิเคชัน Haier ตัวนี้ Haier Smart นะฮะ ทำตามขั้นตอนแบบเดียวกันกับ Android เลยนะครับ
ก้อนได้
ตรงนี้เลือก Air นะครับ ตรงนี้
เซลล์แล้วให้จับ
ครับ อ่ากดมา Air นะครับ อ่าตู้ตั้งนะครับ อ่า จริงๆแล้ว แนะนำไปแล้วเนาะ ถ้าเป็นในจริงๆต้องมีการเปิดปิดเครื่องเนาะ
ได้ได้ ทุกวัน
เพราะว่ามันจะได้ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มานะฮะตรงนี้
เพราะว่าปิดร้านขายเรา
เขาบอกว่าให้ตั้งอุณหภูมิที่ สามสิบ องศาโหมด cool นะครับ แล้วพัดลมต่ำสุด แต่ว่าผมตั้งไว้แล้ว จะเห็นว่า ตัวสัญลักษณ์ Wi-Fi เนี่ยซูมเข้าไปได้เลยครับ อ่ากระพริบแล้ว เพราะฉะนั้นกด next ได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เขาจะขึ้นว่า set up to Wi-Fi หมายถึงให้เราออกไปหาตัว Wi-Fi ของ Air นะครับ ตรงนี้ผมก็ไปหาเลย ตรงนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมว่า U ขีด เอ ซี นะครับ ถ้าเป็น Air เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย U ขีด เอ ซี ทุกครั้งนะครับ ส่วนสี่ตัวท้ายเนี่ยอ่ะเริ่มล็อก เชื่อมต่อแล้วครับ เห็นไหมว่าจะเป็นเครื่องหมายบวกแล้ว ก็กลับไปหน้าสู่แอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้ อ่านะครับ รอแป๊บหนึ่ง กด next อ่านะครับ ทีนี้แหละ ทำการเชื่อมต่อแล้ว ตามขั้นตอนเหมือน Android เลยแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้ถ้าเป็น Android นะครับ อ่าเห็นไหมว่าคลิปสองครั้งแล้ว ถ้าเป็น Android เนี่ยนะครับ บางครั้งบางเครื่อง มันหาตัว Wi-Fi ของ Air ไม่เจอนะครับ ก็ต้องมีการกลับไปหน้าเดิมเหมือนกัน ก็คือกลับไปหน้าที่เลือก Wi-Fi นะครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi ของ Air คือ U ขีด เอ ซี นะครับ สี่ตัวท้ายเนี่ยเป็นรหัสเฉพาะ Air นะครับ เหมือนบัตรประชาชนนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้อ่ะมันเสร็จแล้วพอดีเลย
หน้าร้านใช่ไหม
เชื่อมต่อสำเร็จแล้วครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถ เลือกชื่อห้องแล้วก็กดนี้เลย use นะครับ
นะ
ใช้งานนะฮะตรงนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราเชื่อมต่อแอร์กับ ตัวมือถือได้แล้ว เราสามารถสั่งงานได้ทุกที่ทุกเวลาบนโลกนี้ขอแค่มี สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ